สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานในการที่จะเอาข้อคำถามที่เราสร้างจากเว็บแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Quizizz นะครับตัวนี้นะครับไปใช้กับในส่วนของ Google Classroom ซึ่งทำได้ไม่ยากเลยนะครับแล้วมันก็ทำให้ลักษณะของการ assign จากชั้นเรียนที่มีความสนุกสนานเนี่ยไปสู่ห้องเรียนใน Classroom ที่สามารถจะ assign เป็นลักษณะของแบบฝึกหัดนะครับใบงานหรือว่าแบบทดสอบก็ได้นะครับซึ่งวิธีการที่จะเอา ข้อคำถามที่อยู่ใน Quizizz เนี่ยไปสู่ที่ Google Classroom เนี่ยก็มีกระบวนการทำไม่ยากนะครับ ตอนนี้ที่หน้าจอข้างบนฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นหน้าจอที่มีการล็อกอินนะครับเข้าสู่ระบบนะครับของ Quizizz แล้วนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยเป็นหน้าจอของชั้นเรียนนะครับที่มีนะครับก็สร้างไว้หลายชั้นเรียนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะให้ตัว Quizizz เนี่ยเอาคำถามไปใช้ที่ Google Classroom นะครับก็ไม่ยากนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราก็มาที่เมนูชื่อว่า Class นะครับต้องบอกก่อนต้องทำการเชื่อมต่อนะครับในส่วนของชั้นเรียนนะครับของ Google Classroom กับในส่วนของข้อคำถามที่อยู่ใน Quizizz ก่อนที่ทำการสร้างไว้แล้วนะครับ วิธีการก็ใช้คลิกที่ปุ่มไอคอนรูป Google Classroom เลยนะครับ ในกรณีที่เรามีการเคยล็อกอินอยู่แล้วนะครับ มันก็จะถามว่าต้องการจะอัปเดตคลาสไหมนะครับ ตอนนี้ก็พอกดขึ้นมาเนี่ยมันก็เห็นว่าเฮ้ยมีคลาสนี้เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ มีการสร้างขึ้นมานะครับ option ข้างล่างเนี่ยนะครับก็คือ ในกรณีที่เรามีผู้สังเกตการณ์นะครับ หรือว่าจะอาจจะมีผู้ปกครองในการดูผลของการทำ quiz เราอาจจะแชร์ได้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่เลือก option นี้นะครับ เลือกเฉพาะให้ตัวของ Quizizz เนี่ยทำการเชื่อมต่อกับชั้นเรียนของ Quizizz นะแค่นั้นเองนะครับ กด save นะครับแล้วก็รอสักครู่นะครับ มันก็จะไปดูว่าชั้นเรียนของ Quizizz เราเนี่ยมีนักเรียนอยู่กี่คนนะครับ ตอนนี้มีนักเรียนอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ตอบรับการอินไว้เลยนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ก็เวลาที่ในชั้นเรียนเรานะครับ ก็จะปรากฏนะครับเดี๋ยวลอง refresh ขึ้นมาหน่อยนะครับว่าในชั้นเรียนเราครับหลังจากที่เรากดในส่วนของการเชื่อมต่อ Quizizz เข้าไปแล้วครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีโพสต์1โพสต์นะครับที่โพสต์เข้ามาจากในส่วนของเว็บแอป Quizizz นะครับว่าเฮ้ยเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยตอบรับการเข้าร่วม ทำแบบทดสอบนะฮะใบงานอะไรก็ตามกับ Quizizz ประมาณนี้นะครับก็เราก็ทำการ join My Class กับ Quizizz ได้นะครับ ห้องเรียนของเราทั้ง Google Classroom กับห้องเรียนของ Quizizz ก็จะเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ง่ายแล้วครับคุณครูครับก็แค่ไปเลือกในส่วนของคำถามที่เราเคยสร้างไว้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเราจะเลือก Classroom นะครับ Pretest เราก็เลือกมานะครับ หลังจากนั้นก็เลือกไปว่าเราจะ assign แบบไหนนะครับ เป็นแบบฝึกหัดให้ไปทำที่บ้านไหมนะครับ หรือว่าจะ assign ในกรณีที่เรามีกำหนดระยะเวลาในการทำแบบทดสอบนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการโพสต์นะครับ เราก็เลือกเป็น assign HW คือ homework นะครับ บริเวณนี้แทนนะครับ เมื่อเลือกเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ถามว่า Classroom เนี่ย pretest ตัวนี้นะครับมีอยู่ 9 คำถามนะครับ ผู้เรียนนะครับควรจะทำเสร็จเนี่ยภายในวันไหนนะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างเป็นเนี่ยมันควรจะเสร็จวันที่2เนี่ยตอน 10 โมง ตอน 4 ทุ่มนะครับประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นก็จะเหลือระยะเวลาอีก 1 วันนะครับกับอีก 7 นาทีนะครับนะแล้วตอนนี้เนี่ยแล้วเราจะประกาศข้อคำถามนี้ไปเมื่อไหร่สังเกตว่าใน Classroom ยังไม่ได้มีข้อคำถามประกาศขึ้นมาเลยนะครับ แค่ชวนให้ คลาสชั้นเรียน 2 ชั้น ระหว่างชั้นเรียนของ Google Classroom กับชั้นเรียนของ Quiz เนี่ย เชื่อมต่อกันนะครับ ตอนนี้เราสามารถจะใส่ option เพิ่มเติมได้นะครับ โดยที่เลือกข้างล่างก่อนนะครับ ว่าเราจะ assign ตัวข้อคำถามอันเนี้ยเข้าไปกับคลาสเรียนไหนนะครับ เราก็กด select ที่เมนูนี้นะครับ ก็เลือกว่าเราจะเชื่อมต่อกับคลาสใน Google Classroom ของ Quiz ก็เลือกเลยนะครับ ข้างล่างจะมี option ให้คุณครูเลือกนะครับ ว่าคุณครูจะให้ assign title ว่าอะไรเหมือนกับ Classroom เลยครับ เวลาคุณครู assign งานนะครับ ก็คือต้องใส่หัวข้อว่าเป็นแบบฝึกหัดนะครับ หรือว่าแบบทดสอบก่อนเรียนก็ได้นะครับ ก็พิมพ์ว่าแบบทดสอบก่อนเรียนประมาณนี้นะครับแล้วก็คำอธิบายไปก็ จะเขียนว่าให้ลองทำดูอะไรเนี่ยนะครับ ก็ว่าไปก็เขียนได้นะครับ แล้วก็ลักษณะของการ assign คือ now คือ assign เดี๋ยวนี้นะครับ มันก็จะโพสต์ไปที่ quiz Google Classroom ในชั้นเรียน quiz เลยนะครับ แต่ถ้าคุณครูจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราค่อย assign วันพรุ่งนี้นะครับเนี่ยวันพรุ่งนี้คือวันที่2นะครับ แล้วก็เลือกเวลาตอน8โมงเช้านะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็จะเป็น 8 am ถูกไหมครับ แต่ตอนนี้ขออนุญาตนะครับไม่เอานะเอาวันนี้ดีกว่านะครับ จะได้เห็นภาพว่าเฮ้ยเวลาเราโพสต์ขึ้นไปเนี่ยมันจะ ขึ้นการประกาศอยู่บน Google Classroom ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับเด็กๆก็ต้องทำในส่วนของ งานนะครับ ให้เสร็จก่อนในส่วนของ วันที่จะ หมดเวลาในการทำแบบทดสอบนะครับพอเรากด next ปุ๊บรอสักครู่นะครับ ที่สำคัญเนี่ยนะครับ ถ้ารอแบบนี้มันจะไม่โพสต์นะครับ เพราะว่าคุณครูต้องอย่าลืมกดปุ่ม assign เกมด้วยนะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ quiz เนี่ยทำการโพสต์ไปที่ Google Classroom แล้วนะครับ เราก็มาดูทางเมนูฝั่งขวานะครับ ลองกด refresh ซะหน่อยดูซิว่ามีการโพสต์นะครับข้อคำถามเข้าไปที่ Google Classroom แล้วหรือยังเห็นไหมครับ ฝั่งนี้บอกว่า assign to Google Classroom successful นะครับ คราวนี้คุณครูจะเห็นว่ามีลักษณะของ quiz ขึ้นมานะครับ ซึ่ง quiz ขึ้นมาเนี่ยเวลาเราเห็นข้างในเนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะของข้อคำถามนะครับ เป็นงานนะครับ ซึ่งเป็นแบบทดสอบนะครับ ซึ่งแบบทดสอบเนี่ยเด็กๆก็จะเห็นใน 2 ลักษณะด้วยกันนะครับ มาให้ดูคำสั่งของงานก่อนนะครับเด็กๆก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมี quiz นะครับที่เป็น mobile link ในกรณีที่เด็กๆจะทำจากมือถือนะครับ แล้วก็ quiz ในกรณีที่เป็น web link นะครับ เมื่อน้องๆเข้ามาทำแบบทดสอบเนี่ยก็สามารถทำได้จากที่บ้านเลย อาจจะเป็นข้อสอบแบบทดสอบ ซึ่งข้อดีส่วนนี้ที่แตกต่างจาก Google Form ที่ทำเป็นแบบทดสอบก็คือตัว quiz เนี่ยสามารถจับเวลาเป็นรายข้อได้ด้วย อันนี้คือข้อดีถูกไหมครับของ quiz ที่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ มันยังสามารถ import คะแนนจาก quiz เนี่ยเข้ามาที่ Google Classroom ได้เลย มันดีตรงนี้นี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณครูใช้เครื่องมือตัวนี้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเอาเครื่องมือตัวนี้ไปใช้ในห้องเรียนปกติไม่ได้ถูกไหมครับ การประยุกต์ใช้แบบนี้มันสามารถที่จะใช้ควบคู่กับ Google Classroom ได้เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดี มาวิธีการนำเข้าคะแนนจาก Quiz นะครับมาสู่ที่ Google Classroom บ้างนะครับ หลังจากที่นักเรียนของเรานะครับชั้นเรียนนี้มีนักเรียนอยู่เยอะเลย 1 ท่านนะครับทำข้อสอบหรือแบบทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าเกมมันยังไม่สิ้นสุดนะครับ มันสิ้นสุดวันพรุ่งนี้ถูกไหมครับ ตอนบ่าย2ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะนำเข้าคะแนนแล้วนะครับอย่าลืมว่านักเรียนนะต้องคลิกกด turn in มาด้วยหลังจากที่ทำแบบทดสอบเรียบร้อยนะครับ กดลิงก์เนี่ยลิงก์มันจะพาไปทำที่ quiz นะครับ เมื่อทำใน quiz เสร็จแล้วก็ปิดหน้าจอ quiz ไปแล้วมากด turn in ใน Google Classroom ด้วยนะครับ หรือกดส่งงานนะครับ ทีนี้เราจะให้คะแนนมันมาเลยนะครับเราขอเข้าไปดูในตัวชิ้นงานหน่อยละกันนะครับ ตอนนี้มีนักเรียนอยู่ 1 คนนะครับ แล้วก็ส่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน quiz ยังไม่จบเกมนะครับแน่เราก็จบเลยนะครับ end game นะครับ Do you want to end game now? กด yes ครับ เพราะนั้นจากที่เราบอกว่ามันหมดพรุ่งนี้ตอนบ่าย2นะครับ มันก็จะไม่หมดบ่าย2ละมันจะหมดวันนี้นะครับ ทีนี้ก็ลองมาดูว่าในส่วนของ Google Classroom นะครับ จะมีคะแนนนะครับ สามารถจะนำคะแนนเข้ามาได้หรือเปล่านะครับ เมื่อกด End Game นะครับ รอสักครู่นะครับ ตัว quiz เนี่ยก็จะส่งในส่วนของผลคะแนนนะครับ กลับมาที่ Google Classroom นะครับ ในมุมมองของผู้สอนเนี่ยก็จะเห็นรายละเอียดแบบละเอียดแบบนี้เลยนะครับ ว่าเด็กทำถูกกี่ข้อทำผิดกี่ข้อนะครับ แต่ข้อเสียก็มีนะครับ เพราะว่าแบบนี้ของนักเรียนก็จะเห็นด้วยนะครับ ก็จะเป็นการเฉลยให้feedback ในกรณีเด็กทำข้อไหนข้อถูกบ้างนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือว่าแน่เราสามารถได้คะแนนกลับมาในชั้นเรียนแบบนี้เลยเห็นไหมครับ ไม่มีปุ่มกดนำเข้าเหมือนกับการนำเข้าคะแนนจาก Google Form จะนำเข้าโดยอัตโนมัติเมื่อข้อคำถามเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ